เรื่องมันมีอยู่ว่าหนูได้เข้าไปเล่นเกมมา แล้ว อืม ก็ตามที่เห็นอะ ทุกคนคิดว่าอันนี้เป็นแมปอะไร คิดซิติ๊กต็อกติ๊กต็อก เออ ทุกคนเห็นผู้ชายคนนั้นไหม เนี่ยคนเนี้ย อยู่ดีๆมาแอคใส่เราเฉยเลย เอาอะไรของเขาอะ ดูในความมาแอคใส่อะไรก่อนคะ ก็งงเลยกูทำขี้อะไรให้เขาวะ ก็เลยบอกว่าเออแรงกูตกก็แอคแดงไปก่อนละกัน แล้วเห็นคนเนี้ยปาดคอก็เลยบอกเออมุดหน่อยดีกว่า มุดไปมุดมา แต่อันนี้ก็ยังไม่หยุดแอค แล้วคิดว่ามีผู้ชายคนเดียวนะทุกคน แต่มันมีสอง ถ้าดูสิ่งที่มันทำกันนะ คอยดูทุกคน มันจะแอค ก็ไม่เข้าใจมันแอคใส่เราหรือเปล่า มีการกดพร้อมกันเพื่อนเราก็เข้ามาเฉยเลย เพื่อนงงคงจะงงแหละ มึงทำอะไรอยู่เนี่ย อ่า แล้วเขาก็ย่อ เอ้ย โคตรงงอ่ะ ผู้หญิงก็ปาดคอ ส่วนผู้ชายก็แอค แอคกันทำไมวะ โอ้ อยากมาเปลี่ยนชุดดีไหมวะ หรือคงลงไปดูต่อดีอะ อืม เอาไงดีอะ ลงไปดูก่อน แบบนี้มีชื่อว่าฮิมาสกินะคะ เผื่อใครฟังไม่ชัด เอาอีกรอบก็ได้ ฮิมาสกิ ซึ่งแต่งตัวได้ด้วย เห็นตรงนี้ไหมเนี่ย เออ มันสามารถแต่งตัวได้ ซึ่งด้วยความที่ไม่รู้อะไรก็เลยกดมั่วไปหนึ่งทีไปอะ โอ้โห ดู โคตร อุ้ย แล้วทำไมหัวมันไม่หายอะ เฮ้ย ชุดแม่บ้าน ชุดแม่บ้านมาแต่ไหน เปลี่ยนชุดดีกว่า เอ้ย อันนี้สวย สวยอยู่นะ เออ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า เขาทำอะไรกัน ตีกันเสร็จแล้วมั้ง โอเค โยนหิมะใส่กัน แอก ปาดคออีก หู ตึงมากเลยค่ะพี่ แล้วคือ ก็ไม่เข้าใจเลยมันจะแอคใส่กันทำไมวะ แล้วผู้ชายแม่งก็วี่มา เอา เอา แล้วกูเกี่ยวอะไร ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะพยายามห้ามผู้ชายนะ นะ มั้ง เฮ้ย เฮ้ย มาแต่ไหนกางเกงแบบนั้นมีด้วยเหรอในฮิมาสกิอะทุกคน เฮ้ย มีด้วยเหรอ ทำอาหารก่อน ทำไมไปอย่าออกขนาดนี้วะทุกคน ปล่อยให้เขาตีกันไปตีกันมา แต่อย่ามาโยนใส่เราก็พอ เฮ้ย ดู มีออกไปหนึ่ง เอ้ย เฮีย เรา เราเกี่ยวอะไรเนี่ย เฮ้ย หรือเขาพยายามไล่เราออกจากบ้านแล้วเขาหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้หนูมาเมื่อซั่ว เฮ้ย รถใคร ลักขโมย เช้านี้ก็ดีนะใช่ไหม เป๊ะ ชนไป อ่ะ จบ ไหนเข้ามาดูเพื่อน โอเค กูไม่ต้องเข้า เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดล่ะทีเนี้ย ดูดูดู ดูมัน เอ้าแล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย ไม่ไปเอารถมาชนอีกรอบดีกว่า มือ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  <laughs> มารอบนี้ต้องชนให้ได้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งเดินเข้าบ้านแล้วกูจะชนยังไงเอ้ยอีผู้หญิงมึงโดนกูแน่อ้าวเหี้ยอีเหี้ยแม่ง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 อีสัตว์ดิฟดิฟค่ะดิฟดิฟเอาใหม่ นี่ชนเข้าไปเต็มเต็มตายไหมอ้าวแล้วเพื่อนเราออกไง ก็ไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะออกทำไม <laughs> หรือเขาเห็นพวกนี้ตีกันหรือเปล่าเขาเลยออก เฮ้ยหรือว่าสองคนนั้นเขามาด้วยกันหรือเปล่าคะ แล้วเพิ่งเลื่อนดูไอ้เหี้ยแม่งเหลือกูคนเดียว เอ้ยเหี้ยทุกคนหนูขอออกก่อนนะเพราะว่าผู้ชายคนเนี้ย มันไล่หนูไม่หยุดเลย งั้นก็ขอตัวก่อนนะครับ